แต่งงานกับผมนะครับ
นี่แกมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ไม่ใช่นะ ฉันไม่รู้จักเขา
แต่งงานกับผมนะครับคุณฟ้า
นี่รู้จักชื่อฉันด้วยเหรอ
ก็เมื่อกี้เพื่อนคุณเขาเรียกชื่อคุณนี่ครับ
นี่คุณเป็นใครอะคะ แล้วมาขอแต่งงานแบบนี้ได้ยังไงอะ
ผมชื่อไอซ์ครับ ผมอยากแต่งงานกับคุณ รับคำขอของผมนะครับ
ฟ้า ฉันว่า
ตกลง
จริงเหรอครับ คุณจะแต่งงานกับผมจริงๆใช่ไหม
ค่ะ ฉันจะแต่งงานกับคุณ
ฟ้า
ตอนนี้คุณคือเจ้าสาวของผมนะครับ เดี๋ยวไปบ้านผมกันเลย รถผมจอดอยู่ทางนู้นครับ
ขอคุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมไปรอที่รถนะ
นี่แกเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ไปแต่งงานกับคนที่ไม่รู้จักเนี่ยนะ
ไม่เห็นหรอมาเดือทองที่เขาใส่อยู่ตั้งกี่บาท แล้วดูการแต่งตัวเขาสิ ดูก็รู้ว่ารวย และแกดูนั่น รถโคตรหรู แบบนี้ไม่แต่งได้ไง
แต่แกยังไม่รู้จักเขาดีเลยนะ เขาเป็นคนดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า
เซนส์ฉันมันบอกว่าเขาเป็นคนดี
นี่แกจะใช้เซนส์อย่างเดียวไม่ได้นะ จะไปกับเขาง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ บ้าหรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะแกก็รู้นี่ว่าฉันต้องการใช้เงิน
แต่ถ้าเกิดเขาเป็นมิจฉาชีพล่ะ แกจะทำยังไง
ไม่ต้องห่วง ฉันจะดูแลตัวเองให้ดี
งั้นมีอะไรก็รายงานฉันด้วยแล้วกัน จะได้รู้ว่าแกปลอดภัยดี
ไปละ
ใครต่อใครก็คิดว่าฉันคงบ้าไปแล้ว ที่อยู่ๆ ก็ไปตัดสินใจแต่งงานกับคนที่ไม่รู้จัก เพียงเพราะเขามีเงิน ตอนแรกฉันก็ภาวนาว่าอย่าให้เขาเป็นมิจฉาชีพที่มาหลอกอะไรฉัน
นี่ครับ ถ้าไม่พอบอกผมนะ
ขอบคุณนะคะ
และเหมือนว่าคำภาวนาของฉันจะได้ผล
ตอบแทนคุณที่ดูแลผมเป็นอย่างดีนะ
คุณเองก็ดูแลฉันดีเหมือนกันค่ะ
มันจริงเช่นนั้น ฉันไม่คิดว่าตัวเองจะโชคดีขนาดนี้
เดี๋ยวฉันไปทำมื้อเที่ยงให้คุณนะ จะได้ไปซักผ้าต่อให้คุณด้วย
โอเคครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณไปพักผ่อนเถอะ
ไม่คิดเหมือนกันว่าอยู่ๆฉันจะกลายเป็นภรรยาของใครสักคนที่ฉันไม่รู้จักมาก่อน
ฉันก็ยังไม่กล้าถามเขาอยู่ดี เหตุผลที่ขอฉันแต่งงาน
ฉันก็คิดไม่ออกเหมือนกัน ว่าทำไมอ่ะเขาถึงมาขอแกแต่งงานแถมให้มาอยู่บ้านเป็นภรรยา ให้เงินใช้ไม่ขาดมืออีกด้วย อะไรกันอ่ะ
ฉันก็หาคำตอบอยู่เหมือนกัน ตอนแรกคิดว่าเขาน่าจะหาคนใช้ แต่เขาเองก็ไม่ได้กดหัวฉัน แล้วก็ไม่ได้ใช้งานฉันหนักด้วยนะมาเดือ
ก็นั่นน่ะสิ แล้วเหตุผลมันคืออะไรอ่ะ ทำไมแกไม่ลองถามเขาล่ะ
ก็ฉันกลัวว่าถ้าถามเขาไปเขาจะเลิกกับฉัน แล้วก็ไม่ให้เงินฉันนะสิ
แล้วเนี่ยแกได้จดทะเบียนกับเขาหรือเปล่า
ไม่อ่ะ เขาไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยนะ ฉันว่าดีแล้ว ปลอดภัยไว้ก่อน
แล้วนี่แกอ่ะรู้ข้อมูลอะไรของเขาบ้าง
ก็รู้ว่าเขาเป็นนักธุรกิจมาก่อน รวยจริง พ่อแม่เสียไปแล้ว แล้วก็ไม่มีครอบครัวด้วย
มันก็จะเป็นปริศนาต่อไปถ้าแกยังเลือกที่จะไม่ถามเขาเอง แล้วเรื่องอย่างว่าล่ะ
เขาก็ให้ป้องกันเอาไว้ก่อน ดี ฉันก็รู้สึกปลอดภัยเหมือนกัน
เขาก็เป็นคนปกติธรรมดาอยู่นะ แล้วทำไมเขาถึงเลือกแกวะ เอ้าเพิ่งกลับเหรอ
ใช่ครับ แล้วไม่เดินกลับแล้วเหรอ
จ้า
ไปเจอกันนะ บ๊ายบาย
คุณคะ ฉันถามอะไรหน่อยสิ
อืม
นี่เราก็อยู่ด้วยกันมาตั้ง3 เดือนแล้ว แต่ว่าฉันยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคุณเลย
ถามมาได้เลยครับ ถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบ
ทำไม คุณถึงมาขอฉันแต่งงานเหรอคะ เออ ถ้าไม่สะดวกใจก็ไม่เป็นไรนะคะ
ผมก็นึกว่าคุณไม่อยากรู้ ก็ไม่เห็นคุณถามอะไรเลย
ก็อยากรู้แหละ แต่กลัวถามไปแล้วคุณไม่โอเค
จริงๆนะ ผมก็มีไปขอคนอื่นแต่งงานมาบ้าง แต่งงานกับผมนะครับ
บอสเป็นบ้าหรือเปล่าคะเนี่ย
แต่งงานกับผมนะครับ
อะไรของบอสเนี่ย
ก็มีแต่คุณนี่แหละที่ยอมแต่งงานกับผม
หมายความว่าคุณสุ่มเหรอว่าใครยอมตกลงแต่งงานกับคุณ
งั้นผมขอถามกลับบ้างสิ ว่าทำไมคุณถึงรับคำขอแต่งงานของผม
เขาตอบฉันตรงๆแบบนี้ ฉันก็ควรตอบเขาตรงๆเหมือนกันใช่ไหม
คงเป็นเพราะว่าฉันต้องการใช้เงินมั้งคะ
นั่นสิ ก็ฟังดูเป็นเหตุผลที่เข้าท่าเหมือนกันนะ
ฉันมีปัญหาเรื่องการเงิน ก็ได้เงินคุณเนี่ยแหละที่มาช่วยฉัน ขอบคุณนะคะ
ดีใจนะที่ผมช่วยคุณได้
ใครจะไปคิดว่าชีวิตคู่ของฉันมันจะมีความสุขขนาดนี้ มันดียิ่งกว่าที่ฉันเคยฝันไว้ และตอนนี้ฉันเองก็เหมือนรักเขาเข้าให้แล้วจริงๆ แต่ความสุขนี้มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนกันนะ
ไอ้
เออว่าไงครับเรียกผมทำไม
ฉันต้องเป็นภรรยาคุณแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่
ทำไมล่ะ คุณไม่อยากเป็นแล้วเหรอ
ฉันก็แค่อยากรู้ ว่าฉันจะมีเวลากับคุณไปได้ตลอดหรือเปล่า
อีกไม่นานหรอก
ไอ้ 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 คุณเป็นอะไรอะ ไอ้
ฟ้า
นี่คุณ ทำไม คุณไม่บอกฉันเลยสักคำ
ผมก็แค่ผู้ชายคนหนึ่ง ที่ไม่มีใครเลย ในวันที่ทุกคน คิดว่าผมไม่เหลืออะไร เขาก็ไปจากผม ผมไร้สังคม ไร้ครอบครัว ไร้คนเข้าใจ และคนที่เข้ามา ก็มีแต่หวังผลประโยชน์กับผม ในวันที่ผมรู้ว่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน ผมก็อยากจากไป แบบไม่รู้สึกโดดเดี่ยวแบบนี้ อยากมีใครสักคนข้างๆ และคุณก็เลือกผม แต่ถึงจะรู้ ว่าคุณเลือกผมเพราะเงิน แต่การที่ผมได้อยู่กับคุณน่ะ มันทำให้ผมมีความสุขมากเลยนะ
ใช่ ตอนแรกฉันอาจจะเลือกคุณเพราะเงิน แต่ตอนนี้ฉัน
ทำไมล่ะ อย่าบอกนะว่ารักผมขึ้นมาแล้วจริงๆอ่ะ
ใช่ อยู่ต่อกับฉันเถอะนะ อย่าไปเลย <laughs> นะ นะ ระวังร้อน
แกโอเคไหม
ไม่ มือถืออะ ฉันไม่อยากได้อะไรแล้วแก ฉันอยากอยู่กับเขา
อย่างน้อย ชีวิตช่วงสุดท้ายของเขา ก็มีความสุขเพราะแกนะ
ขอบคุณนะ ที่ผ่านมา ทำให้ผมรู้สึกไม่โดดเดี่ยวแบบนี้
คุณแค่รู้สึกไม่โดดเดี่ยวเหรอที่มีฉัน
ผมมีความสุขมากครับที่มีคุณ
แล้ว คุณรู้สึกแบบเดียวกับฉันไหม หรือคุณไม่ได้คิดแบบนั้น
ผมขอพักผ่อนก่อนนะ คุณนอนข้างๆผมได้ไหม
หรือว่าเขา จะไม่รู้สึกกับฉันจริงๆ
ขอบคุณนะไอซ์
คุณโกรธผมไหม ที่เหมือนรอให้คุณมาเสียใจ
ไม่โกรธ ฉันดีใจแล้วก็มีความสุขที่ได้อยู่กับคุณ นอนเถอะ
ไม่เป็นไรนะ ไอ้อะไปสบายแล้ว ที่ผ่านมาเขาคงมีความสุขมาก
แต่ฉันยังไม่รู้เลยว่าเขารักฉันหรือเปล่า
ๆเขาก็ต้องรักแกอยู่แล้ว
เดี๋ยวฉันจะย้ายออกไปวันนี้ละค่ะ
เปล่าครับ ผมไม่ได้มาขอให้คุณย้ายออก
ไอเขายกทุกอย่างให้ฉันเหรอคะ
ใช่ครับ จากนี้ทรัพย์สินทุกอย่างจะเป็นของคุณ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ฉันว่านะ ที่เขาไม่พูดอ่ะ เขากลัวแกรู้ ว่าถ้าไอรักแกเหมือนกันอ่ะ แกคงยื้อไม่ให้เขาไป
อะไรนะแก